สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดจะมาสอนวิธีการรับโบนัส 39 บาทนะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่ามีวิธีรับโบนัส 39 บาทยังไง ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนลิงก์สมัครแอดจะให้ไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับสมาชิกท่านไหนอยากจะสมัครก็สมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับวิธีการรับโบนัส 39 บาทนะคะ วิธีง่ายๆก็คือ หลังจากที่เราสมัครแล้วก็กรอกรายละเอียดบัญชีของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ กรอกตรงนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะ ถึงจะทำงานได้ จากนั้นให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้นะคะ กลุ่มสนทนานะ แล้วก็จะเห็นผู้แนะนำของเรา จากนั้นให้บอกว่าขอรับโบนัส 39 บาทนะ จากนั้นก็แจ้งเบอร์โทรศัพท์ของเราไปนะ เบอร์โทรศัพท์ที่เราสมัครนะคะ จากนั้น 39 บาทก็จะมาอยู่ในบัญชีของเราตรงนี้นะสำหรับแอปนี้ แอดได้สอบถามเขาว่าออเดอร์ธรรมดาไม่สามารถถอนได้ ก็คือสำหรับสมาชิกฟรีสามารถสะสมได้นะ สามารถสะสมยอดจนกว่าจะถึงยอดถอน แต่ว่าเขาให้อัพ 499 บาทก่อน เดี๋ยวแอดจะถามเขาว่า สามารถสะสมยอดในบัญชี 499 แล้วอัพ V ได้ไหมสมาชิกฟรีสามารถทำฟรีได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะถอนนี้เราต้องอัพเป็น VIP นะคะ แต่แอดก็ลองถามเข้าไปว่าสมาชิกฟรีนี่สะสมยอดจนถึง 499 แล้วค่อยอัพ VIP ได้ไหม ดูซิว่าเขาจะตอบมายังไงคะ โอเค ได้นะคะ ก็คือ สำหรับสมาชิกฟรีนะคะทำได้ตลอดนะ แต่ถ้าใครจะถอนเงินก็คือยอดตรงนี้ ต้องถึง 200 บาท แล้วก็ต้องอัพ VIP แต่เราสามารถที่จะสะสมตรงนี้ให้ครบ 499 แล้วอัพ VIP ก็ได้เช่นกันนะคะ นะสำหรับคนที่อยากทำฟรีไม่อยากจะควักเงินอัพ VIP นั่นเองเนาะ มาดูส่วนของ VIP สมมติว่าเรามีเงินในระบบอยู่แล้วนะ เราก็กดเปิดไปเลยเนี่ย ถ้ามีเงินถึงยอดไหนก็สามารถกดเปิดไปเลย ส่วนรายได้เราก็จะเพิ่มมากขึ้นนะ ไม่ยากเลยนะคะสำหรับการทำงานของแอปนี้นะคะ แอป Money Shop นะคะ หรือจะเรียกง่ายๆ M Shop ก็ได้เนาะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่สมัครเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่รู้วิธีคลิปที่แล้วแอดก็ได้สอนวิธีสมัครและการทำงานไว้แล้วนะคะ เมื่อสมัครเข้ามาแล้วก็คือให้ตั้งค่าตรงนี้ ทั้ง 4 จุดนี้ให้หมดก่อนนะคะ ให้ครบก่อนนะ จากนั้น ค่อยกดคำสั่งซื้อได้นะ ส่วนใครที่จะขอโบนัส 39 บาทนะ ก็คือกดตรงนี้เลยกลุ่มสนทนานะ มันก็จะเด้งไลน์ขึ้นมา จากนั้นก็แอดเขาเป็นเพื่อนแล้วก็ บอกว่าขอโบนัส 39 บาท จากนั้นก็แจ้งเบอร์โทรศัพท์ที่สมัครไปนะ เดี๋ยวเขาจะ ส่งเงินมาให้เรานะ สำหรับการกดคำสั่งซื้อ เมื่อเรากรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะ ก็มากดตรงนี้เลยค่ะ วิธีการทำงานก็ง่ายมากๆเลย ไม่ยุ่งยากเลยสำหรับ แอปนี้นะคะ สำหรับสมาชิกฟรีจะได้ 6 งานนะคะ งานละ 3 บาท 90 สตางค์นะคะ สะสมไปเรื่อยๆ จนถึงยอด 499 บาท เราก็ อัพเป็น VIP นะ จากนั้นเราก็สะสมยอดใหม่ จนถึง 200 บาทนั่นเอง เราค่อยถอนได้นะ VIP นี้ทำได้ตลอดเลยนะคะ ตลอดชีพเลยนะ แอดว่ามันก็คุ้มมากๆเลยแหละ เราก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆก่อน สำหรับใครถ้ามี สมาชิกมี downline มีลูกทีมเยอะนี่ก็ ช่วยให้เราถึงยอดเร็วเหมือนกันนะ สำหรับใครที่เป็นสายแนะนำเพื่อนก็ ลองดูนะคะ เห็นไหมคะ แอดเพิ่งทำเมื่อวานแล้วก็ทำวันนี้แล้วก็ได้โบนัสมาด้วย แป๊บเดียวได้103 บาทแล้ว แอดก็เหลืออีก2งานนะ เดี๋ยวแอดจะทำต่อ วันนี้แอดก็คือคลิปนี้ แอดก็มาบอกวิธีการรับโบนัส 39 บาทนั่นเองนะคะ ก็คือแอดก็ได้มาแล้วนะ ก็คือให้ สมาชิกทุกคนกดที่ตรงนี้กลุ่มสนทนา แล้วก็จะเจอ ผู้แนะนำ สายงานตัวเองนะคะ ผู้แนะนำตัวเองนะ จากนั้นก็ขอเครดิตเข้าไป ขอรับโบนัสเข้าไป การทำงานง่ายๆค่ะสำหรับแอปนี้นะ โอเคค่ะ ส่วนใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้แอดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ